พุทโธคือความคิด ตอนหาพุทโธครั้งแรกก็ไม่เข้าใจว่าพุทโธเป็นความคิด ก็เที่ยวหาขา หา ลมหายใจ หาทุกอย่างที่จะ ให้เจอพุทโธ เพราะเราไม่เข้าใจว่าพุทโธคือความคิด เราก็มัวแต่คิดแต่หา แต่เราหลงลืมไปว่าจริงๆตัวพุทโธนั่นแหละคือความคิด พอเราเข้าใจว่าพุทโธคือความคิด อ้าว มันง่ายนิดเดียว เพราะปกติเราก็เป็นคนคิดเยอะอยู่แล้ว คนทุกคนก็คิดอยู่ตลอดเวลา แต่คิดเรื่องนู้น คิดเรื่องนี้ คิดสิ่งนั้น คิดสิ่งนี้ ทำสิ่งนู้น สิ่งนี้ตลอดเวลา พอเราไปวัดพระอาจารย์ ท่านก็บอกว่า พุทโธนะ พุทโธนะ เราก็พุทโธอยู่ แต่พุทโธแต่ปาก แต่เราไม่ทราบว่าต้นของพุทโธจริงๆคือความคิด ความคิดเหมือนความคิดอื่นๆ คิดให้เราทุกข์ คิดให้เราสุข เป็นความคิดตลอด ทุกคนทราบว่าความคิดคืออะไร ไม่ใช่ไม่ขยาย แต่ทีนี้ พุทโธคือความคิดคืออะไร แค่เราเปลี่ยนความคิดทั้งหลายทั้งปวงที่เราจะคิด แต่เปลี่ยนเป็นคิดพุทโธ คิดพุทโธวันได้วันละ3นาที เราก็เจอพุทโธ3นาที คิดพุทโธได้5นาที เราก็เจอพุทโธ5นาที นี่คือเคล็ดลับของการหาพุทโธเล็กๆน้อยๆแลกเปลี่ยน กัน สำหรับตัวแม่ชีฝากพุทโธ คือความคิด เปลี่ยนความคิดของคุณทั้งหมดแต่ละวัน ถ้าจะฝึกพุทโธ ให้จับเปลี่ยนความคิดเป็นพุทโธ วันละ5นาที 10นาที 20นาที แล้วพุทโธจะไปเต็มอยู่ในความคิดของคุณ แล้วคุณจะเจอความสุขทุกท่าน ทุกคนเจริญในธรรม สาธุ